TikTok มือใหม่คนไหนที่ตั้งค่าช่องยังไงก็ไม่มีคอมเมนต์ห้ามพลาดคลิปนี้ คุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะคะ ถามมาว่าทำไมของหนูไม่มีคำว่าทุกคนคะ มีแค่คนติดตามกับคนที่คุณติดตามกลับ ก็เป็นคอมเมนต์ที่มาจากคลิปล้านวิวคลิปนี้ของครูนอร่า
TikTok มือใหม่รีบเช็ค 3 สิ่งนี้ด่วน
ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนเลยนะคะ ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนคลิปนี้ให้ไปถึง 1 ล้านวิวได้ เพราะถ้าครูนอร่าไม่ได้แรงสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มันไปไม่ถึงล้านวิวแน่นอน และเมื่อมันไปถึงล้านวิวเท่ากับว่า 1 ล้านคนที่ได้เห็นคลิปนั้น สามารถมีโอกาสสร้างรายได้จากการทำ TikTok ทำให้ 1 ล้านคนหรือ 1 ล้านครอบครัว มีโอกาสมีช่องทางในการสร้างเงินให้แต่ละครอบครัวได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเดี๋ยวครูนอร่าจะทำเป็นคอร์สสอนฟรีเกี่ยวกับการทำคลิปล้านวิวนะคะ เพราะว่าไปเตรียมสไลด์มาแล้วเนี่ย จะถ่ายทอดแค่คลิปเดียวสั้นๆ 10 นาทีเนี่ย น่าจะเอาไม่อยู่ มันน่าจะนานกว่านั้น ใครอยากเรียนให้พิมพ์อยากเรียนเอาไว้นะคะ มาทีนี้เราไปดูวิธีการแก้กันนะคะว่าจะทำยังไงให้สามารถทำให้ทุกคนคอมเมนต์ที่คลิปทุกคลิปที่เราปล่อยลงไปได้ ไปดูกันค่ะ ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ แล้วเลือกที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือ เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นเลือกความเป็นส่วนตัวค่ะ สำหรับคนที่เปิดตรงบัญชีส่วนตัวให้เป็นปุ่มสีฟ้าแบบนี้ จะทำให้หัวข้อความคิดเห็นตรงนี้ไม่สามารถเป็นทุกคนได้ จะขึ้นเฉพาะผู้ติดตามและผู้ติดตามที่คุณติดตามกลับเท่านั้น ทำให้คนอื่นๆไม่สามารถมาคอมเมนต์ที่คลิปของเราได้ ดังนั้นวิธีแก้นะคะ นั่นก็คือให้เลื่อนปุ่มสีฟ้าเนี่ยให้มันเป็นสีเทาค่ะ ตรงหัวข้อบัญชีส่วนตัวนะ แล้วเรากดคำว่าสลับเลย พอกดสลับปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาให้เรา ซึ่งเมื่อหัวข้อบัญชีส่วนตัวเป็นสีเทา เท่ากับว่าบัญชีของเราเป็นสาธารณะแล้ว ทีนี้ในหัวข้อความคิดเห็น จะสามารถให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้นั่นเองค่ะ